ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เฮียชัย YouTube Channel นะครับ ผมเฮียชัยนะครับ เฮียชัยพารวยนะครับ เฮียชัยก็เป็นที่ปรึกษาในการลงทุนด้านเกม and สปอร์ตออนไลน์นะครับ สนใจร่วมลงทุนไปกับเฮียชัยนะครับ คลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ อ่ะ วันนี้นะครับ แนวทางทางช่อง YouTube Channel ของเฮียชัยนะครับ เดี๋ยวก่อนจะเริ่มรายการขออนุญาตขอบคุณนะครับ ผู้สนับสนุนรายการของเฮียชัยนะครับ แอท ลีกาแซด ยี่สิบสี่ ที เอช นะครับ เว็บไซต์ที่ให้บริการในการลงทุนออนไลน์นะครับ ด้านเกมและสปอร์ตออนไลน์ สนใจร่วมสนุกตื่นเต้นเร้าใจร่วมลงทุนไปด้วยกันคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ อ่ะวันนี้นะครับ แนวทางทางช่อง YouTube Channel นะครับยังคงอยู่ที่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเป็นทางด้านเจ้าบ้านนะครับสิงโตน้ำเงินครามเชลซีนะครับเปิดบ้านรับการเยือนของหงส์แดงลิเวอร์พูลนะครับคู่นี้เตะเร็วนิดนึงนะครับสี่ทุ่มครึ่งที่สแตมฟอร์ดบริดจ์บ้านของเชลซีนะครับ ลำดับในตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกตอนนี้นะครับเจ้าบ้านนะครับเชลซีอยู่อันดับสามของตารางนะครับเตะไปแล้วหนึ่งนัดนะครับชนะมานะครับก็มีสามแต้มเต็มนะครับส่วนลิเวอร์พูลนะครับอยู่อันดับหกของตารางครับเตะไปแล้วหนึ่งนัดเท่ากันนะครับก็ชนะเหมือนกันนะครับก็มีสามแต้มเต็มเท่ากันแต่ว่าผลต่างประตูได้เสียอะไรยังสู้เชลซีไม่ได้นะครับ สถิติสิบนัดหลังสุดที่พบกันคู่นี้สถิติค่อนข้างสูสีมากๆเลยนะครับออกเสมอสี่ครั้งแล้วก็แพ้ชนะไปคนละสามครั้งนะครับฟอร์มห้านัดหลังสุดรวมทุกรายการเชลซีชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองนะครับลิเวอร์พูลชนะสามเสมอสองนะครับในด้านความพร้อมวันนี้ทั้งสองทีม full team นะครับบาดเจ็บติดโทษแบนอะไรไม่มีนะครับเพิ่งเล่นกันเป็นแค่นัดเดียวยังไม่มีอะไรนะครับ สำหรับพรีเมียร์ลีกที่ผ่านมานะครับในสัปดาห์ที่แล้วเชลซีเอาชนะไบรตันไปสามประตูต่อหนึ่งนะครับถือว่าการเสริมทัพของเชลซีนั้นบอกได้ว่ามาถูกทางนะครับเหลือแค่ว่าจะออกหัวออกก้อยนะครับลูกทีมที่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 แฟรงค์แลมพาร์ดเสริมมานั้นจะเข้าระบบเมื่อไหร่เท่านั้นเองครับแต่ดูแล้วก็เล่นกันเนียนตาไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับส่วนลิเวอร์พูลนะครับนัดที่แล้วเล่นกับลีดทีมน้องใหม่เพิ่งจะเลื่อนชั้นขึ้นมาครับเกือบตกม้าตายนะครับฟานไดไปแจกโชว์เขานะครับ ชนะแบบเขาเรียกชนะไม่ขาดนะครับเอาตัวรอดมาได้ที่สี่ประตูต่อสามนะครับเกือบจะแย่เหมือนกันแต่ก็ยังชนะเก็บสามแต้มเต็มมาถือว่ามาตรฐานของทีมและโดยเฉพาะมาตรฐานของเกมรุกนั้นเรียกได้ว่าไว้วางใจได้ในการขึ้นที่เครื่องจักรสีแดงจะทำประตูแต่ว่าเกมที่แล้วเห็นได้ว่า แนวรับของลิเวอร์พูลนั้นมีปัญหานะครับก็มีช่องให้เจาะได้นะครับขนาดทีมน้องใหม่ยังเจาะได้ถึงสามลูกวันนี้ไปเยือนเชลซีดูแล้วก็อาจจะโดนเจาะได้เช่นกันนะครับทีนี้การลงทุนนะครับผมมองว่าคู่นี้สถิติที่ผ่านมาก็สูสีนะครับฟอร์มตอนนี้ก็ถือว่าฟอร์มดีทั้งคู่แต่ดูแล้วเชลซีฟอร์มดีกว่าแบบเฉือนๆนะแต่ว่าราคาเปิดมาเป็นลิเวอร์พูลต่อก็แล้วแต่เพราะเขาเป็นแชมป์เก่าให้เขาต่อก็เรื่องของเขานะครับแต่ส่วนตัวเฮียมองว่าเชลซีดูแล้วฟอร์มน่าจะดีกว่านะครับเป็นบอลที่แพ้ชนะเสมอสามารถออกได้เท่าๆกันทั้งสามหน้านะครับส่วนตัวเฮียมองว่าถ้าจะลงทุนนะครับใน ในบอลที่เป็นคู่บิ๊กแมตช์แบบนี้นะครับถ้าจะลงทุนอยู่ต่อก็สุ่มเสี่ยงว่ามันจะออกเสมอได้นะครับถ้าลงทุนอยู่รองเชลซีก็สุ่มเสี่ยงว่า อาจจะแพ้ได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันออกได้ทั้งสามหน้าแบบเท่าๆกันนะครับ ดูทรงแล้วนะครับ ราคาที่เหมาะสมในการลงทุนมากที่สุดนะครับ อยู่ที่ราคาสกอร์ไปสกอร์ดีกว่านะครับ ไม่สูงก็ต่ำคู่นี้แต่ส่วนตัวเฮียมองว่าน่าจะสูงนะพอดูแล้วไม่ยอมกันแน่ๆนะครับศึกศึกทีมใหญ่ชิงกันเองนี่ต้องเก็บต้องกินสามแต้มนะแล้วก็ยังอยู่ในช่วงที่เริ่มฤดูกาลนะครับ ยังฟิตเต็มถังทั้งคู่นะครับ สูงสัก สองจุดห้า หรือ สองจุดห้าทับสาม ราคาไหนก็ได้คุณดูน้ำแล้วคุณพิจารณาเอานะครับ ถ้า สองจุดห้า เนี่ยสามลูกกินเต็ม ถ้า สองจุดห้า น้ำเยอะหน่อยก็จริงแต่สามลูกกินครึ่ง ต้องยิงกันถึงสี่ลูกถึงจะกินเต็มก็เป็นราคาสูงที่ฝากไว้พิจารณานะครับ สูงราคาไหนก็ได้นะครับ ฝากไว้พิจารณานะครับ คู่นี้ส่วนตัวเฮียมองว่าไม่จบ ศูนย์ศูนย์ แน่ๆนะครับ มันยิงแน่ๆ แล้วก็หลังลิเวอร์พูลมีแผลแบบนี้ แล้วก็เชลซีเสริมตัวใหม่มาน่ากลัวแบบนี้ มีสกอร์กันแน่นอนอยู่ที่ว่าลูกแรกมาเร็วไหมถ้าลูกแรกมาเร็วก็ไหล สอง สาม สี่ แน่นอนนะครับ คลิปนี้ของเฮียชัยยังไงฝากไว้พิจารณากันประมาณนี้นะครับ ถูกอกถูกใจกดไลค์กดแชร์กด subscribe กด กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้เฮียนะครับ กดตรงกระดิ่งนะครับ เวลาที่เฮียอัพคลิปเนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดนะครับ เฮียทำคลิปให้ฟรีขอแค่ยอดกดติดตามนั่นเองนะครับ ก็ฝากไว้พิจารณากันประมาณนี้นะครับ สรุปนะครับเชลซีลิเวอร์พูลเฮียชัยแนะนำไปสกอร์สูงนะครับ สูง สองจุดห้า หรือ สองจุดห้าทับสาม นะครับ คุณดูน้ำแล้วเลือกเอานะครับ ราคาไหนก็ได้นะครับ ก็ฝากไว้พิจารณากันประมาณนี้นะครับ สกอร์ที่คาดเฮียชัยคาดว่าคู่นี้ถ้าเสมอก็ สองสอง ถ้ามีผลแพ้ชนะก็อยู่ที่ประมาณ สองหนึ่ง สามหนึ่ง ประมาณนี้หรืออาจจะ สามสอง ก็ได้นะครับ ก็แต่ไม่ฟันธงนะว่าใครชนะ <laughs> ไปพิจารณากันเอาเองนะครับ คลิปนี้ของเฮียชัยยังไงฝากไว้ประมาณนี้นะครับ ชอบก็จัดไปขัดใจส่วนได้ไม่ไหวไปผ่านเน้นๆสไตล์เฮียชัยพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ